ในจังหวัดนครเนี่ย ที่เราลงพื้นที่เนี่ยมีทั้งหมด 16 อำเภอ 41 คน ทั้งนครมีแค่ 41 คนใน 16 อำเภอนะ วันนี้ผมแบ่งออกเป็น 3 ทีมอีกทีมหนึ่งเสร็จเสร็จหมดแล้วล่ะตอนเนี้ยก็มีวันวันนี้อีกทีมหนึ่งไปจุฬาภรณ์กับเฉลิมพระเกียรติ แล้วก็อีกทีมหนึ่งไปปากพนังที่เก็บสามวันครบแล้วพรุ่งนี้กลับแล้วกลับกรุงเทพแล้ว มาได้วันที่สี่แล้ว อาชีพของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน แล้วก็ขออย่างเดียว เวลามันวางอยู่ข้างๆกันเนาะวางอยู่ข้างๆกัน บางทีเราอาจจะแบบทำไมคนนี้ได้อันนี้ทำไมฉันไม่ได้ถังอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีกรณีอย่างนั้นเนาะต้องเข้าต้องเข้าใจในหมวดหมู่ด้วยว่าเราคนละอาชีพอุปกรณ์ถึงแม้จะเป็นค้าขายเหมือนกันแต่มันขายกันคนละแบบของที่มันได้
อืม
มันอาจจะไม่ไม่ได้เหมือนกับคนอื่น
อ่ะกระทะใส่แก๊สทอด
เนาะหม้อทอด ใช้หม้อทอดหรือใช้กระทะทอด
ปกติใช้กระทะอยู่
กระทะอะไรอ่ะเขาเรียกกระทะอะไร
กระทะงูมันอยู่นี่
ที่มันเป็นกระทะทอดปลาโกะเหรอ
ได้
อ๋อ
เอาเอาสักประมาณสักยี่สิบนิ้วหน่อย
อืม
อย่าเย่ๆนะเอาประมาณขนาดน่ารักพอ
คือเอาน่ารักพอเนาะขึ้นทอดแล้วมันขึ้นไว้ใช่ไหมมันไม่ได้ทอดตลอด
ใช่
ทอดอะไรอ่ะ
เวลา
ใช่
ทอดกล้วยทอดกล้วยทอด
เวลา เวลาขายหมดก็ขายทอดสักพักพอ
ขายกล้วยแขก
อืม
สักทีขายก็หยุดหยุดหยุด
มัน
อ๋อ
แก๊ส
อ่าแล้วก็
แล้วก็ขายร้อนๆ
ติดติดเตาใหม่
ติดเตาใหม่
ขายอะไรยี่สิบบาทสี่สิบ
ยี่สิบบาทสามสิบสี่สิบห้าสิบ
ยี่สิบบาทได้กี่ชิ้น
แปดชิ้น
เดี๋ยวนี้แปดชิ้นเหรอสี่ชิ้นสิบกรุงเทพไม่ได้แล้วกรุงเทพสามชิ้น
จ้ะ
สิบ
หนงก็
กำไรสี่
กำไรครึ่งหนึ่งครับ
สี่ร้อย
ก็
ลงทุนครึ่งหนึ่ง
ลงทุน
ไม่ถ้าถ้าถ้าเขาขายได้
แล้วกล้วยไปซื้อที่ไหนล่ะ
กล้วยเขามาขาย
วันแปดร้อยบาทนี่เยอะอยู่ลูกเขา
มามาส่ง
มาส่ง
เยอะ
วันหนึ่งเราขายกล้วยเยอะไหม
ไม่เกี่ยวเลยแต่ว่า
น้องน้องว่าหลานเขาเยอะ
ไม่เยอะแล้วแต่เขามี
ใช่
ค่าใช้จ่ายเขาสูง
แล้วก็ซื้อไว้
กล้วยอย่างเดียวเหรอครับ ไม่ไม่มีมันทอดมีมันทอดอืมเท่า
มีมันทอดด้วยมันทอดเขาก็มาขาย
โอ้แสดงลูกค้าเยอะ
ไหร่ครับเราลงทุนกล้วย กล้วยเขาขายยังไงเป็นหวี
กล้วยเป็นหวี
หวีเท่าไหร่ครับเออ
หวีหนึ่งประมาณสิบมังสิบมามังแล้วแต่ขนาดของกล้วย
อ่าเราไม่ซื้อกล้วยแก่มาบ่มเหรอ
อืม
ซื้อกล้วยเอ็มมาบุ้มนั่นแหละ
โอเค เบี้ยร้อยละยี่สิบมีไหม
ไม่
นอกติดกองทุนมา
ดอกเบี้ยร้อยละสิบมีไหม
อ๋อนี่กองทุนหมู่บ้าน
เขาคงถึงว่าไม่เป็นไรอันนั้นมันอยู่ในระบบ
อ๋อโอเค
อืม
แต่ต้องใช้นะ
แต่ได้หรอก
หมู่บ้าน
มองตาแหนมนะ
นอกติดแต่เลย
จ่ายยัง
กะ
จ่ายบ้างยัง
ติดไม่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 ติดมันนี่มีปัญหาแต่ว่าติดอันนกูต่อรอดนะ
ไม่นกไม่ตกชอบของหมู่บ้านน่ะเนาะ
อ่า
อืม
สามหมื่น
ทำมือ
สามหมื่น
ซึ่งกาจุดหัวแกนั่นแหละหนังลูกหนังหนังกันไปแต่ซึ่งกาดาวาเนียนจะได้รวมทักกันกัน
ครับ อื ม
แต่ว่าเพื่อที่จะมีงานในวัดในได้โดนได้ขึ้นรถในใกล้รถในวัดได้ ในวัดอะดอกอยู่หน้าวัดอะนะนั่นแหละซึ่งกานี่กาตูแก้วแล้วซึ่งกาโต๊ะโต๊ะกลางกัน
ครับ